สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับพวกเราช่องทีมงานกิตติธัชครับ โอ้ ได้มารีวิวรถเสี่ยเอ๋งครับ เห็นแต่เงาตัวเอง หลังจากคลิปก่อนหน้านั้นครับ นานแล้ว พอดีผมไม่ได้มารีวิวสักทีหนึ่ง เสี่ยเอ๋งไปทำมาใหม่ครับ ก็ที่เปลี่ยนมีกระจกหน้า อย่างเดียวครับ ที่ต้องเปลี่ยน กระจกหน้าตัวนี้อย่างหนาเลยครับ ทางร้านแนะนำว่าถ้าเปลี่ยนกระจกใหม่ ก็ไม่ต้องเอากระจกหนาแต่ช่างบอกว่า ช่างสามารถใส่ได้ครับ แต่ก็ใส่ได้จริงๆ กระจกหนาตัวนี้ครับ แต่ทางร้านขายกระจกนี้ไม่แนะนำครับ เพราะว่าจะใส่ยากมากถ้ารถที่เสียทรง นี่ก็จะเป็นคำแนะนำจากทางร้านกระจกครับ แต่ช่างบอกว่า พอใส่ได้ พอมาถึงก็ใส่ได้จริงๆครับ กระจกตัวนี้จะหนาเท่ากับตัวแท้เลยครับ ก็หมายความว่าตัวแท้ก็คือตัวที่ติดรถมา แต่ตัวนี้ก็เบิกศูนย์ครับ ก็คุณภาพนี้ก็เท่ากับตัวที่ติดรถเลยครับ เพราะว่าเบิกศูนย์มา เป็นกระจกหนาเลยครับ เนี่ยครับ ประตูก็ที่บิดยุบลงไปก็มีรอยต่อตัดตรงนี้นิดหนึ่งเนี่ยครับ เปิดประตูปิด เหมือนเดิมครับ เปิดง่ายกว่าเดิมด้วยซ้ำโอ้ช่างนี่ฝีมือมากเลยครับ ก็ให้เครดิตช่างนะครับ น่าจะทำประมาณไม่ถึงอาทิตย์ครับเสร็จ ก็ได้มาขับขนข้าวต่อเลยครับแต่เสี่ยเอ๋งเขาไปสาดสีมาใหม่ครับนี่ สาดช่วงกระจังหน้าใหม่ ไปผสมสีเองครับสาดเอง ก็ดูเพลินๆนี้มองไม่ออกเลยครับว่า รถเคยชนครับ ก็ดึงได้ สวยครับใส่กระจก แบบว่าช่างกระจกยังบอกว่าถ้าไม่ดึงไม่ดีจริง อัดกระจกเข้าไปอาจจะแตกครับ แต่ก็ช่างสีบอกว่าทำได้ครับ ก็จะสภาพนี้ครับ หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุมา ก็ไม่ได้มารีวิวเลยครับ ก็วันนี้ว่างก็เลยได้มาถ่ายรถเสี่ยเอ๋ง ตัวขากระจกตัวนี้หักครับ เจาะใส่ใหม่ เปลี่ยนขากระจกใหม่ทั้งสองข้างครับ เพราะว่ามันเบี้ยวทั้งสองอัน ที่ฝั่งนี้ไม่หักครับ ถ้าฝั่งนี้หักนี่หาซื้อยากเลย ก็เปลี่ยนชุดกระจกใหม่ทั้งหมดเลยครับ เสี่ยเอ๋งไปสาดสีมาแค่ข้างหน้าครับ กระจก ประตูฝั่งนี้ ยังไม่ได้ทำครับวิ่งมาวิ่งดิน เอาตังก่อน เสี่ยเอ๋งว่าอย่างนั้น ก็ไป ผสมสีมาเองสาดสีทำเองครับ ประหยัด มาดู เสาตัวหลังครับที่แมคโครดึง ตัวนี้ช่างก็ ทำให้หมดแล้วครับ เชื่อมใหม่ให้หมด ดึง ให้ได้ระดับเดิม ก็ ถือว่า ผมว่าไม่แพงนะ ค่าช่างนี่ 10,000 บาท ก็ขอ ลดได้อีกครับ ใน 10,000 บาทนี่ทำเสร็จแล้วขอลดช่างได้อีก ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ผมว่านะ ในความคิดของผม จากที่ผมเห็นสภาพรถ ตอนที่ชนครับ ก็ถือว่าโอ้ หนักเลยครับ ใครเห็นก็ยังว่าโอ้อาการหนักเลยรถ คิดว่าจะต้องเปลี่ยนหัวเก๋งใหม่ แต่พอช่างมาดูครับช่างว่า แค่นี้สบายมาก ก็ เนี่ยครับ สวยงามเลยครับ ก็เหลือ เพิ่มอีกนิดหน่อยครับเสียง กำลังมองหา หมวกแก๊ปครับ เดี๋ยวก็จะพาไป ร้านพับอยู่ ก็น่าจะใส่หมวกแก๊ปก็หล่อเหมือนเดิมนะครับ กับกันชนหน้านี่เบี้ยวหมด ก็เลยไม่ได้ใส่มาครับ ยัง หาซื้อใหม่อยู่ น่าจะได้กันชนโปรเฟียครับ กันชนเลด จะพาไปชมข้างในครับ ดูรอยที่ช่างติดกระจกว่าจะเป็นยังไง เป็น ก็คล้ายๆ สภาพ เกือบคล้ายๆตัวเดิมครับแต่ ช่วงเนี้ยบริเวณขอบกระจกนี้มันจะ ตัวยางนี่มันจะ ยื่นออกมาหน่อย แต่มันก็ ถือว่า สวยงามครับ ตัวนี้ก็ ช่างดึงมาให้หมดครับ ผมลองปิดประตูให้ดู เนี่ยครับ ปิด ไม่ต้องใช้แรงมากก็ สนิทครับแต่ก่อน รถคันนี้จะปิดประตูยากมาก แต่หลังจาก ช่าง ดึงประตูให้ใหม่ก็ปิดง่ายเปิดง่ายครับ แต่ยังไม่ติดฟิล์มครับฟิล์มหน้าก็ยังไม่ได้ติด เสียงบอก เร็วๆนี้ครับน่าจะได้ติด ช่วง เริ่มร้อนอากาศเริ่มร้อนก็น่าจะติด ฟิล์มครับเพราะว่า แอร์จะทำงานหนัก โอ้ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ดึงมาได้ ขนาดนี้ จากสภาพที่ เห็นก่อนหน้านั้น ถือว่าการหนัก พอมาเห็นตอนนี้ ได้สาดสีทั้งคันนี่ แจ่มเลยครับเหมือนรถใหม่เลย มีรอยอยู่โอ้ รอยที่ เจาะใส่หมวกแก๊ปครับ จะเป็นรอย สกรูจับยึด โอเคครับก็คลิปนี้มารีวิว รถเสี่ยเอ๋งครับหลังจากที่ประสบอุบัติเหตุมาครับ ไปทำมาใหม่แล้วครับ ก็สวยงามครับรอเหมือนเดิม ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปเรื่อยๆครับช่วงนี้ ลงหน้าดินแล้วครับน่าจะได้ถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ชมครับ ขอบคุณครับ